สมัยก่อนบอกตรงๆเลยว่าไม่มีเงินเลยอ่ะเป็นคนต่างจังหวัดอยากมีเงินเหมือนเขาเห็นเขาขายของกันก็อยากขายเหมือนเขาทำแบบนี้มาจนเกือบปีอ่ะฝึกทำเกือบทุกวันผสมแป้งเกือบทุกวันทำยากนะกุยช่ายเนี่ยโอ้โหก็วันหนึ่งเป็นกะมังอ่ะคือเราทำหลายไส้ฮะแป้งมันต้องนิ่มต้องนุ่มต้องเหนียวเพราะว่าที่ร้านเนี่ยคือเรื่องคุณภาพเราจะมาอันดับหนึ่งความเหม็นเขียวจะน้อยลงทุกอย่างที่นี่จะทำสุกหมดเลยเราเริ่มต้นอยู่ที่กล่องหนึ่ง40 บาทมีทั้งหมด12 ชิ้นราคาเดียวกันหมดต้องการไส้อะไรเราจัดได้ให้หมดวันหนึ่งก็ประมาณสัก 2,000 กว่าลูกแต่สมัยก่อนเนี่ยช่วงโควิดอ่ะวันเป็นหมื่นเรื่องคุณภาพเราจะมาอันดับหนึ่งเราทำแล้วเรากินได้ลูกค้าก็ต้องกินได้เดี๋ยวจะหาว่าแม่ค้าโกหกต้องมาลองเองเลยค่ะจะได้รู้ว่าอร่อยจริงๆ เรียนจบแค่ม.3 แม่ก็ไม่มีเงินส่งเรียนก็เลยต้องออกมาแล้วก็เข้ากรุงเทพมาหางานทำกว่าจะได้มาจุดนี้ลำบากมากๆเลยเป็นคนต่างจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะอยากมีเงินเหมือนเขาเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคือโหแบบบอกตรงๆเลยว่าไม่มีเงินเลยอ่ะเห็นเขาขายของกันก็อยากขายเหมือนเขาเรารอเงินทำงานอย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่พอใช้จ่ายพอเราหาประสบการณ์ได้แล้วล่ะเราก็เริ่มเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ตอนแรกรับกุยช่ายเขามาขายก่อนเอามาวางใส่กล่องวางบนโต๊ะนี่ก็ขายได้นะขายง่ายด้วยเอาอะไรมาวางก็ขายได้ขายของเริ่มเก่งแล้วทีนี้เราก็เริ่มเห็นเงินแล้วไงก็เลยออกก็มาทำจุดนี้โดยตรงเลย สูตรจริงๆแล้วอ่ะเป็นสูตรของแม่เองวันแรกทำขายทั้งวันได้แค่800 บาทก็เริ่มถอดใจแล้วพอทำไปทำมาแล้วก็คุณลูกค้าก็บอกว่าต้องแก้ไขตรงนี้เลยนะเราก็มาปรับปรุงทำทุกวันขายทุกวันก็มีหลานช่วยทำกัน2 คนนี้แหละมันก็ทำให้เรามั่นใจขึ้นมาอีกผลตอบรับก็ดีนะลูกค้าบอกว่ากินทอดมันก็โอเคนะก็อร่อยแต่พี่กลัวอ้วนมันเป็นน้ำมันไม่ลองทานนึ่งบ้างหรอเราก็ได้แรงบันดาลใจจากลูกค้าเนาะพอกลับบ้านแล้วก็แอบมาฝึกทำกุยช่ายนึ่งต่อโอ้โหก็วันหนึ่งเป็นกะมังอะทำแบบนี้มาจนเกือบปีอะเราฝึกทำเกือบทุกวันผสมแป้งเกือบทุกวันทำยากนะกุยช่ายเนี่ยถ้าเป็นทอดเนี่ยส่วนประกอบเราไม่เยอะมีแค่แป้งมันแป้งข้าวเจ้าคือนึ่งเนี่ยแป้งมันต้องนิ่มต้องนุ่มต้องเหนียวคือเราทำหลายไส้นะคะต้องมาล้างมาสับอะไรคือทุกอย่างเราเตรียมแบบให้ดีให้สะอาดอะเพราะว่าที่ร้านเนี่ยคือเรื่องคุณภาพเราจะมาอันดับหนึ่งแล้วก็เรื่องความซื่อสัตย์ลูกค้าเราจะฟิกตรงนี้มากๆเลย ต้มตำรับก็จะมีสี่ไส้ก็จะมีไส้กุยช่ายไส้เผือกไส้หน่อไม้ไส้มันแก้วก็จะมีแครอทใส่เห็ดหอมแล้วก็จะมีฟักทองแล้วก็จะมีกะหล่ำปีม่วงทุกวันนี้ก็พออยู่ได้อะสามารถเลี้ยงครอบครัวได้วันหนึ่งก็ประมาณสัก 2,000 กว่าลูกเราจะใช้คุณภาพเหมือนเดิมของจะแพงต้นทุนจะสูงเราก็ใช้เหมือนเดิมเลือกผักเลือกอะไรก็ต้องเอาแบบสดอย่างเดียวและเรื่องความสะอาดตัวแป้งน้ำจิ้มอะไรเราต้องหมั่นดูทุกวันของทางร้านเนี่ยเราผัดก่อนนะความเหม็นเขียวความอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะน้อยลงทุกอย่างที่นี่จะทำสุกหมดเลยแล้วมาห่อเวลาเรามานึ่งมันจะใช้เวลาแป๊บเดียวลูกค้าท่านใดอยากจะมาทานกุยช่าย7 สีนะคะทานได้ที่ท่าน้ำนนท์จะเปิด 6 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม 089 4422 708 จ้ะ